เราก็มี magma block นี่แล้วเราไปหาทำไมอ่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 EP ที่ 50 กันแล้วนั่นเองนะ โอ้โห แล้ววันนี้ ก็เป็นวันจันทร์แรกของปี 2023 กันด้วยนั่นเองนะ ปรบมือ แหมเรียกได้ว่าเราเพิ่งผ่านวันปีใหม่มาได้แค่วันเดียวนั่นเองนะฮะเราก็มาเจอกันยามเช้าแบบนี้เลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดชดเชยวันปีใหม่แต่รายการของเราเนี่ยก็ยังคงมาเหมือนเดิมนั่นเอง ในวันนี้นะเราเนี่ยจะไปสร้างฟาร์มฟาร์มหนึ่งที่เรียกว่าจะเป็นอีกจุดสำคัญนะฮะ คือฟาร์มนี้ต้องบอกเลยว่าต้องบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นฟาร์มที่สำคัญมากๆ เพราะว่าจะมีผลต่อการไป The End ในอนาคตด้วยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นฟาร์มอะไร ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มาอยู่แถวๆที่มันจะมีอุปกรณ์กันแล้วนั่นเองนะฮะซึ่ง รู้สึกว่าถึงแม้จะขึ้นปีใหม่เนี่ยแต่ของก็ยังขาดแคลนเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> เดี๋ยวของมันหายไปไหนหมดนะ ส่วนใหญ่อ่ะมันจะไปอยู่ที่ Ocean Monument เยอะมากคือก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ขนมา คือมันกองอยู่ที่นั่นเป็นแบบมหาศาลอ่ะ แล้วแบบจะใช้งานเนาะก็ลำบาก เพราะอะไร เพราะไม่มีแถวนี้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้พวก stone แถวนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวว่างๆว่างๆนะ เราก็จะไปขนมันกลับมานั่นเองนะฮะ แต่ตอนนี้เราทำ stone brick กันไปก่อน เพราะว่ามันสวยนั่นเองนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะเป็นบล็อกที่แบบอายุกันมาแบบหลายชั่วอายุคนแล้วเนี่ยนะฮะ แต่ว่าตัวก็ยังรู้สึกว่ามันสวยอยู่นั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นเหตุผลเนาะ เห <laughs> ตุผลที่แบบ เลิศ ดีนะ ที่เรายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องใช้ดินในการก่อสร้างอ่ะยังมีหินอยู่อันนี้ยังดีนะถ้าเราใช้ดินก่อสร้างเมื่อไหร่ก็คือแบบรู้สึกอนาถกับชีวิตเหลือเกินนะถึงกับต้องเอาดินมาสร้างแล้วล่าสุด โอเคนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ย ฟาร์ม creeper นั่นเองเนาะเฉลยแล้วกันนะเราทำฟาร์ม creeper เพราะอะไรนะเพราะว่า creeper เนี่ยมันจะได้ gunpowder คือตอนนี้เนี่ยเรามีฟาร์ม sugar cane แล้วถึงแม้มันจะมองไม่เห็นก็ตามนะฮะเรามีฟาร์ม sugar cane แล้วเรามีกระดาษ แต่เรายังไม่มี gunpowder นั่นเองนะฮะซึ่ง gunpowder เนี่ยเดี๋ยวจะมีส่วนสำคัญอย่างมากนะฮะต่อการบินนั่นเองนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะไป The End เนาะซึ่งแน่ๆแหละเราก็จะต้องหาแมลงสาบปีกแมลงสาบกลับมาบ้านนะฮะซึ่งไอปีกแมลงสาบมันนะมันต้องใช้ firework นะฮะในการที่จะบินได้ซึ่ง firework มันทำมาจากกระดาษแล้วก็ ดินปืนนะฮะหรือว่า gunpowder นั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยฟาร์ม gunpowder ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนั่นเองเนาะมันจะเป็นแบบส่วนสำคัญนะฮะในการที่จะใช้ในการ ในการทำพลุนั่นเองนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราทำ trapdoor สักครู่นะฮะ ก็คิดว่า trapdoor ประมาณนี้เบื้องต้นน่าจะเพียงพออยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าไม่พอเราก็ craft เพิ่มได้นั่นเองนะทีนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้ magma block ไปด้วยนั่นเองนะฮะ magma block สำเนียงก็คือทุกวันนี้ก็เริ่มแปลกๆขึ้นทุกวันนะฮะ ตลกละ magma block magma block อยู่ไหน เฮ้ย เราไม่เคยขุดมาเลยเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย ไม่มี magma block ไม่มีแหลกนรกไม่ใช่ เฮ้ย มันไม่มีจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เราไม่เคยขุดเลยเหรอ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ เราไม่เคยขุด bed เอ้ย ไม่ใช่ bedrock bedrock มันขุดไม่ได้ เราไม่เคยขุด magma block เลยเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ด้วย ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างเราจะไม่ได้ขุด magma block มาเนาะ คือมันน่าจะมีอ่ะ มันควรจะมีอย่างเราอ่ะ ขนาดนี้แล้วมันก็ควรจะมีปะ ใช่ไหม มันควรจะมี แต่มันไม่มี อ้าว ไม่มี magma block เนี่ยนะฮะ ที่แน่ๆแหละ เราก็คงจะต้องไปประตูสีม่วงๆอ่ะนะ เราคงต้องไปทางประตูม่วงๆแล้วล่ะนะ ไม่งั้นเราก็มี magma block เพราะว่า magma block มันจะมีความ พูดอะไรไม่รู้นะฮะ คือเรามองว่า magma block อ่ะมันเป็นวิธีการฆ่า creeper ที่ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ได้ผลแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อเทียบกับวิธีอื่นเนี่ยบางทีถ้าเราแบบจุดไฟเผามันบางทีไฟมันอาจจะเผา item ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้เราไม่ได้ item เนาะ นะ จะใช้วิธีอื่นมันก็รู้สึกลำบากอะไรอย่างงี้ ดังนั้นแล้วเราใช้วิธี magma block เถอะนะ มันไวเหลือเกินนะ มันไวเหลือเกินนะ โอ้โห เมื่อกี้เห็นปะมันรีบวิ่งมาเลยอ่ะ มันไวมากนะ ไวต่อแสง ใช่ ต้องบอกว่าแสงเพราะว่า มันมองเห็นด้วยแสงอะเนาะ หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าไงอะแต่มันตาไวมากเลยนะ เดี๋ยวนะ เราไปเอาชุดเกราะทองแป๊บนึง เราต้องมีชุดเกราะทองอ่ะ ไม่งั้นเราอาจจะอันตรายได้นั่นเองนะ แล้วทุกวันนี้ก็คือแบบชุดเกราะก็ยังกากๆนะฮะ จะพังอยู่เลยเนี่ย ทุกวันนี้ก็คือยังไม่มีของใหม่สักทีมีรองเท้าอยู่พอดีเลย ใส่รองเท้าเลย โอเคไป ปลอดภัยนะ ปลอดภัยจาก piglin แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย price เลยนะ โอเคนะฮะ แล้วจากนั้นก็กระโดดลงนั่นเองนะ ลงดีไม่เป็น ไอ้ยา เสียวนะ เสียวนะ โอเค ทีนี้ภารกิจตามหา magma block ของเรานะฮะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องลงไประดับ Y ต่ำๆนั่นเองนะ นั่นแหละ ข้างหน้านั่นแหละนะฮะ มี แต่เราพยายามดูบริเวณข้างๆเราก่อนนะฮะว่ามีหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะไปไกลมากอะนะ เพราะมันก็อันตรายเนาะ อันตรายตุยเย่นะฮะ นะ เราก็ต้องหาอะไรที่มันใกล้ๆนิดนึง ซึ่งทำไมไม่ได้ยินเสียงเกม อ๋อ มันเบา <laughs> โอเค มันเบา ทางนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เบรกเอาไว้ก่อนนะ ใจเย็นๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันตรายเหมือนกันนะ รู้สึกว่าแถวๆ Nether Fortress ของเราอะเราเคยตกหลุมลงไปใช่ปะ ซึ่งไอหลุมตรงนั้นอะรู้สึกว่ามันจะอยู่ค่อนข้างต่ำ ไม่แน่มันอาจจะมี bedrock เอ้ย มี magma block อยู่ตรงนั้นก็ได้ รู้สึกช่วงนี้รู้สึกพูดสับสนนะ ระหว่าง bedrock กับ magma block เนี่ย จริง สับสนมาก อึบอึบอึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแต่ละทางเนี่ยนะ เคยทำทางดีๆบ้างไหม ถามตัวเองอะเคยทำทางดีๆบ้างไหมเอ้ย อีทางนี้นี่นะ เราจะ เนี่ย <laughs> มีสิทธิ์ตกตลอดเลย ซึ่งคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวเราไต่บันไดลงไปแล้วกันนะ เนี่ย โอ้โห เต็มเลย อ่ะ โอเค เราลงมาแล้วนะฮะ ทีนี้เราพยายามดูรอบๆก่อนเนาะ ดูรอบๆนิดนึงว่ามีทางไหนใกล้บ้าง ซึ่ง จากสภาพแล้ว ก็นะนั่นอันนั้นใกล้ อันนั้นใกล้ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มันต้องอย่างนี้สิเพื่อนยาก ปึ๊บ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  แล้วก็ชึบกดชิปเอาไว้นะฮะ เอามาสัก 3 4 5 อันพอไหม เอามาอีกสักอันนึงนะ เอาอีกสักอันนึง 2 อันก็ได้ โอเค โอเค <laughs> มีการต่อรองกับตัวเองด้วยนะประเด็น อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ได้มาทั้งหมด 8 อันกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเราฆ่า creeper กันอย่างสบายจิตสบายใจแน่นอนนะ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการกลับบ้านให้ปลอดภัยนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะสำหรับเรานั่นเอง เพราะว่าใครๆก็รู้เนาะว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ <laughs> เอาตัวรอดกากมากนั่นเองนะ แต่ก็ยังเล่นเอาชีวิตรอดก็คืองงว่าทำทำไมอ่ะ <laughs> นั่นน่ะสิ ทำทำไมเอ่ย โอเค จึบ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  เราหมั่นไส้นายอ่ะ ดันลงไปได้ปะ เอ้ย เจ้าหมอนี่ฉลาดไม่ยอมลงหลุม เดี๋ยวเราอ่ะจะได้ลงหลุมเองอ่ะ ใจเย็นๆเด้อ มีสมาธินะฮะ มีสมาธิในการเล่นด้วยนะ อย่าวอกแวกนะ วอกแวกทีก็คืออาจจะตกลาวาตุยเยไปเลยก็ได้นะฮะ ใจเย็นๆ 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 จึ๊บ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 ทางลัด ทางลัด มีทางลัด แน่ ทางลัด โอ้โห ไวมากนะ ไวหรือเปล่า ไวขึ้นนิดนึงแล้วกัน อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ไวขึ้นนิดนึง นะ ซึ่ง ภารกิจปฏิบัติการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โปรเจกต์ที่เราจะเปลี่ยนไอ้เจ้าห้องกากๆพวกนี้ให้มันดูมีอะไรขึ้นมา ให้มันดูแบบ สวยงามเนี่ย น่าจะพับไปอีกนานเลยแหละ น่าจะพับไปอีกนานนะ เพราะว่าขี้เกียจมากนะ น่าจะพับไว้นานอยู่พอสมควรเลย ไม่พอสมควรอะระดับหนึ่งนั่นแหละนะ อ่ะ นอนนิดนึงนะ ขอกฟี่ขอกฟี่นะฮะ อ่ะ โอเค เราคืนรองเท้าไปไกล ไม่ใช่ อ้าว เดี๋ยว เราก็มี magma block นี่ แล้วเราไปหาทำไมอ่ะ เอา งงตัวเองละหนึ่ง เราไปหาทำไมเนี่ย ทีนี้นะฮะสำหรับมุมที่ตั้งของฟาร์มของเราเนี่ยจะอยู่แถวบริเวณตรงไหนนะฮะ ซึ่งเราคิดว่า ข้างๆ ฟาร์มหินงอกหินย้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะ เป็นพื้นที่ที่ ดีเลยอ่ะ เนาะ เอาตรงนี้ดีกว่า นี่เอาบริเวณตรงนี้เลยนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย ม้าทำไมมาอยู่ตรงนี้ลูก <laughs> ลืมไปแล้วเหมือนกันว่าเอาม้าไว้ที่นี่ด้วยหรออะไรอย่างงี้นะ แล้วส่วนไอ้ตรงนี้ก็ ปล่อยมันไปนะ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน ช่างมันปล่อยไป <laughs> โอ้ยนิสัยไม่ดีเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่ขาดไป ไม่ขาด โอเค มี โอเค เลิศ ทีนี้เราก็จะต้องมาทำการ เก็บกวาดนั่นเองนะฮะ เก็บกวาด เก็บกวาด เก็บกวาดนั่นเอง ก็ทุบๆไปนั่นแหละนะฮะ ทุบๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้เองแหละนะ เนาะ ทุบไปนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดว่าอะไร ก็มันก็แค่ทุบๆไปอ่ะ เดี๋ยวมันก็ได้อ่ะ เราก็แค่เคลียร์พื้นที่เฉยๆนะ อาจจะเป็นการทำลายหน้าดินทรัพยากรธรรมชาติอะไรอย่างงี้ บางคนจะรู้สึกว่าแบบ โอ้ my god ฉันเป็น eco lover คุณมาทำแบบนี้ โอ้ my god ฉันรับไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ แต่ก็คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันเป็นเกมนะ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่แนะนำให้ทำอะนะฮะ ถึงแม้มันจะเป็นเกม เพราะมันจะเหมือนกับเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ไม่ดีไปในตัวนั่นเองนะ พูดดีมากนะฮะ แต่ตัวเองก็ทำ โอเค เลิศเลยนะ เฮ้ย แรปจนเหนื่อย ก็ไม่รู้ว่าจะแรปเพื่ออะไรเหมือนกันนะ ก็งงตัวเองอยู่ว่าจะแรปเพื่ออะไร อ่ะ ทีนี้เรามานับกันหนึ่ง ตึบ ตึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะฮะ it's a center นั่นเองเนาะ เราขุด center ไว้นิดนึงนะฮะ เส้นผ่าน center เส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่ใช่นะ แต่จะว่าใช่ก็ใช่อ่ะ มันก็ใช่อ่ะ แต่ว่าแบบ คำมันแปลกๆไง เส้นผ่าน center เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หมายถึงว่าหาวอะตอนนี้หาวเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้คือวันที่ 31 ธันวาคม 2565 แต่ว่าคลิปอะลงปีใหม่ แต่ตอนนี้คืออัดตอน เท่าไหร่เนี่ย ตีหนึ่ง 11 นาทีก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะฮะว่าทำไมมันถึงง่วงเนาะ <laughs> โอ้ยในที่สุดก็แบบ จะจบปีในที่สุดก็ได้หยุดสักทีนะหลังจากที่ทั้งปีนี้นี่เรียกว่าเป็นปีที่แบบหนักหนาสาหัสมากๆเลยนะฮะ เนาะก็ ปีใหม่นี้นะฮะก็คือปีนี้เลยวันนี้เนาะที่เราออกอากาศกันอยู่ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขสมหวังกับ เรื่องดีๆนะปีใหม่แล้วตั้งภารกิจใหม่กันนะฮะแล้วก็ทำมันให้สำเร็จภายในปีนี้ดีกว่านะเราอย่าเหลือทิ้งแบบปีที่แล้วกันเลยนั่นเองเนาะนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขด้วยนะฮะแล้วก็ขอให้แผนที่ผู้ชมตั้งไว้เนี่ยเป็นไปตามที่ตั้งเอาไว้เลยนะ โอเคเนาะพูดดีเหลือเกินโอ้เลิศมากนะพูดไปก็จะเสร็จแล้วนะโอเค ทีนี้ รู้สึกว่ามันห่างไกลจากสิ่งที่คิดไว้พอสมควรเลยนะคือเราขุดตรงนี้ตั้งเยอะแต่เราจะใช้ตรงเนี้ย ทำอะไรเนี่ย <laughs> ฉันทำอะไรอยู่ <laughs> ทำตัวแปลกๆอีกแล้วโอ้ย เรื่องแปลกๆนี่ขอให้ไว้ใจนะครับบอกเลย มันไม่แปลกนี่มันไม่ใช่เราอะ <laughs> นะ เนาะมันไม่แปลกมันไม่ใช่เราจริงๆโอเคนะฮะเราก็มาเก็บดินกันนิดนึงนะซึ่งเดี๋ยวดินมันก็มีประโยชน์ในอนาคตแหละซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปใช้ทำอะไรแต่ก็คงมีประโยชน์อ่ะก็เก็บไว้ก่อนใช่ปะ นะมีอะไรก็เก็บไว้ก่อนใช่เอาไม่เอาก็เดี๋ยวค่อยคุยกันนะเก็บไว้ก่อน จริงปะล่ะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคเก็บนะฮะไล่เก็บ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 ไล่เกสไม่ใช่นะนั่นเอนไซม์เนาะ โอเค ชีววิทยาก็มาอ้าว ต่อไป 1 2 3 4 5โอเคนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ขุดรูไว้นิดนึงเนาะอ่ะพอเรานับถึง5ปุ๊บเราจะขุดรูเอาไว้1 2 3 4 5ขุดรูไว้2รูแบบนี้นะ แล้วไงต่อ1 2 3 4 5ตรงนี้ก็ขุดรูขุดไป อ่ะด้านนี้ก็เหมือนกันนะ1 2 3 4 5โอ้โหเต็มพอดีเลยนะฮะเต็มสตรีมพอดีเลยอ่ะก็ขุดไปเนาะโอเคเดี๋ยวขยายเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็ ตรงนี้เป็นต้นไปโอ้ยมีหินด้วยเราต้องมานั่งทุบหินด้วยแล้วเนี่ยโอ้ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก คือการขุดหินมันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยอ่ะเพราะมันขุดช้าเก็ตปะ เนาะมันขุดช้าช้ามากอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ ชอบดินมากกว่า อ่ะเรามาขุดกันเถอะนะอย่าบ่นเยอะเลยเนาะ อ่ะเราขุดกันเถอะเราขุดกันเถอะเสาไปทำไม อย่ามัวหลับไหลคิดอะไรก็ให้พูดออกมาตึงตึงตึงเดี๋ยวเศร้ากันเธอเราตึงตึงตึงเศร้าเศร้ากันเธอเราอีหนอเศร้ากันเธอเราตึงตึงตึงยิ้มไปทำไมตึงตึงตึงอ่าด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 าโอ้โหทำเพลงเขาเสียอีกแล้ว <laughs> เรื่องทำเพลงเขาเสียเนี่ยขอให้ไว้ใจนะครับบอกเลยว่าโอ้โหเซียนมากนะเรื่องทำเพลงเขาเสียเนี่ย <laughs> นะ มันเป็นเรื่องที่น่าชื่น เรื่องที่น่าภูมิใจหรือเปล่า นั่ <laughs> นน่ะสิ โอเคนะฮะโอ้ยการจัดหน้าดินนี่คือเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆคือเราไม่ค่อยมีหัวทางศิลปะเลยอ่ะจะให้มาแบบจัดให้มันสวยๆอ่ะยากนะ คือแบบแค่เล่นเกมก็ยากแล้วอ่ะจะต้องมาให้จัดสวยอีกนี่คือแบบไม่ไหวอ่ะยากเกินนะ skill เราไม่ถึงรู้สึกว่าช่วงกำลังจะปีใหม่ที่อัดคลิปอยู่เนี่ยนะฮะเป็นเวลาที่แบบรถนี่โอ้โหผ่านได้ทุกนาทีเลยทีเดียวนะฮะไม่รู้ว่าเขามาไปเที่ยวกันที่ไหนเนี่ยนะผ่านกันตลอดเลย มันไม่เคยเว้นโอกาสไม่เคยเว้นเอาไว้ให้เราเงียบบ้างเลยอ่ะให้เราอยู่เงียบๆอย่างสงบสงบมันไม่มีเลยอ่ะ โหดร้ายอ่ะ โอเค อ่ะเปลี่ยนมูดอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเคเนาะ ทำไมเปลี่ยนมูดเร็วจังเลยอะ เร็วเกินนะเร็วเกินเร็วเกินนะครับพี่ๆนะฮะตอนนี้เราจัดหน้าดินได้สวยงามแล้วระดับหนึ่งนะโอเค ตรงนี้อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ เห็นไหมดูเป็นธรรมชาติโอ้โหธรรมชาติก็แย่ละ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้เลยอะเละมากนะตอนนี้ ไอ้สีก้อนนี้ไม่ชอบขี้หน้ามันเอาออก <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ นั่นเองนะฮะส่วนที่มันโผล่มันเป็นหินก็ปล่อยมันไปนะขี้เกียจแก้เอ้ย ถ้ามันเป็นคนแบบนี้เนี่ย โอ้ยเนาะ เรื่องแค่นี้ยังขี้เกียจแก้เลยนะฮะอันล่าสุด ทีนี้ขออนุญาตเอากล่องมาหน่อยแล้วกันนะ เราอยากได้กล่องมากๆเลยอยากได้กล่องเอาไว้เก็บของ กล่องมันก็ไว้เก็บของอยู่แล้วบ้าจะพูดทำไมเนี่ย กล่องเราเคยทำเหลือไว้ไหม มีโอ้โหสาธุบุญที่ทำมามีตั้งหนึ่งกล่องโอ้ยเลิศมากนะ โอ้เลิศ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 ชอบชอบ มันรู้สึกแบบดีใจน้ำตาจะไหลกันเลยทีเดียวนะฮะมีให้ตั้งหนึ่งกล่องนะ ตั้งหนึ่งกล่องแน่ เนาะเดี๋ยว เราตั้งไงดี ทำไมมันตั้งหน้าไม่เหมือนกันสักด้านเลยอะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ <laughs> หน้าไม่เหมือนกันด้วยนะประเด็นช่างมันเตอะช่างมันเตอะมันก็เก็บได้เหมือนกันนะ เนาะอะไรอย่าไปใส่ใจเรื่องหยุ่มหยิมนะฮะ เรื่องหยุ่มหยิมอย่าไปใส่ใจมันเยอะนะมันจะทำให้เราเครียดเปล่าๆพูดดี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  โอเค จึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ ส่วนข้างบนก็ไล่เก็บดินนิดนึงนะฮะ ดินเป็นสิ่งมีค่าเนาะ ที่ดินทำกินของเรานะ เก็บไว้แล้วไปด้วยกัน มีแค่เธอกับฉัน หรอ ร้องอะไรเนี่ย เป็นเพลงที่แบบ ทำเขาเสียหายหลายล้านเลยทีเดียวนะฮะ จังหวะนี้ เป็นนักร้องเสียงหลงนะฮะ ล่าสุด จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ เราก็ปรับปรุงหน้าดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ที่เหลือก็แค่เอาของไปเก็บ แล้วก็ ไปนอนกันนั่นเองนะ ตอนนี้หมายถึงว่าในชีวิตจริงอะอยากนอนมากเลยนะ ง่วงมาก แต่ว่าก็อัดคลิปไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ นะ เราจะได้มีคลิปลงเนาะ โอเค อ่ะ มานะ มาต่อกันดีกว่านะ แต่ว่าอาจจะต่อได้ไม่หมดนะ เราอาจจะต้องแบ่งไปเป็นอีก EP หนึ่งนั่นเอง โอเค 1 2 3 เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> 1 2 3 4 5 ถูกปะ ถูก โอเค ถูกแหละ ถูกแหละ เปล่า เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 1 2 3 4 อ้าว อันนี้ผิด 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 ตายแล้ว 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 เมาเอง เมาเอง เมา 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 เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้เท่าไหร่ 1 2 3 4 เอ้ย มันต้องรูนี้ดิ ฮัลโหล พี่ ต้องอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ 1 2 3 4 มันเกินไปรูนึงนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ สวยงาม ทีนี้เนี่ย อันดับแรกก็คือเราไปปักท็อตข้างบนก่อน เพื่ออะไร ก็กลัวว่าอยู่ดีตกกลางคืนแล้วแบบ monster มันจะโผล่มาอะไรอย่างงี้ ก็อันตรายฮะ เราก็ต้อง ปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินไว้ก่อนนั่นเองนะ โอเค เลิศ อ่ะ ทีนี้ต่อมานะฮะ next step มันเองเนาะ next step เราก็จะทำการ ขุดรูตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวรูตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการฆ่า อะไรนะ creeper นั่นเองนะ เดี๋ยวมันจะเป็นรูในการฆ่าเนาะ ซึ่งเราก็ขุดเอาไว้ได้เลยนะ เราทำเป็นคลองอะนะ โอเค ลักษณะคล้ายๆคลองเนาะ อ่ะ ทีนี้ ขุดมาเกินนิดนึง ขุดมาเกิน โอเคนะฮะ ขุดเข้าไปอย่างนี้เนาะ โอเค เลิศ แล้วตรงนี้ก็มันเกินก็อุดเอาไว้นะฮะ เหมือนเดิม ทำให้เหมือนเดิมนะฮะ นิ่งๆเอาไว้ เงียบๆเอาไว้ โอเค ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ปักไว้นี้แล้วกัน อ่ะ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะฮะ the same thing เลยนะ เราก็จะขุดให้มันเป็นคลองแบบนี้นั่นเองนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้ในการฆ่า creeper เนาะ อ่ะ ขุดไปเป็นคลอง something like that นะฮะ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆ โอเคนะ ขอบคุณมากที่อุตส่าห์บอกว่าขุดไปเรื่อยๆนะ โอเค ไอ้เบื่อวาง trapdoor ผิดจริงๆเลย วางผิดแล้วก็ทุบยากยากนะประเด็น โอเคนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขุดทะลุได้เลย เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราได้คลองมาแล้วนะฮะ ซึ่งคลองตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น trap door นั่นเองนะฮะเราวางอย่างนี้ไปเลยเนาะ เราวางไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวทุบยังไงหรือไม่ทุบยังไง เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งได้นะ ตรงนี้เราขออนุญาตทุบก่อน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีใช้นะ ก็ต้องทุบก่อนเนาะ เห็นไหมมันไม่พอจริงๆด้วยนะคุณผู้ชม มันใช้เยอะเหลือเกินนะ trap door บอกเลยว่าใช้เยอะ เยอะแบบเยอะ เยอะเยอะเลยอะไรเงี้ยนะ โอ้เปลืองสิ้นเปลืองไม้มากๆครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สิ้นเปลืองไม้มากนะไม่แนะนำให้ทำนะ แต่เราจะทำไง แต่มันต้องใช้ gunpowder มันต้องใช้ใช่ไหมล่ะ gunpowder ก็ต้องใช้ในการบินนะ ดังนั้นแล้วมันก็สำคัญอยู่ แล้วเหตุผลที่เลือกมาตั้งใกล้ๆบ้านเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยมันจะได้ generate ไปด้วยเนาะ creeper ก็จะได้เกิดไปด้วยอะไรเงี้ย เราก็จะได้แบบมี gunpowder ใช้ไว้กินไว้ใช้เหลือๆอะไรเงี้ยประมาณนี้ something like that นั่นเองนะฮะ โอเค อ่ะ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ไล่เปิดประตูอย่างนี้เลยนะ เปิดเอาไว้นะ เปิดเอาไว้ ทีนี้นะ step ต่อมาทำอย่างไรต่อนะ ทีนี้เนี่ยเราจะมานับมุมกันนั่นเองนะ ทีนี้เนาะใช้คำว่าทีนี้เยอะเกินไปนะ ไม่ดีเลย ทีนี้ <laughs> โอเค อ่ะ ต่อไปนะ เราก็จะนับเข้าไป 1 2 แบบนี้นะ แล้วก็ 1 2 เดี๋ยวนะ นับยังไง 1 2 1 2 ลักษณะ something like that นะ แล้วก็ขุด 4 มุมนี้ออกนะ ถามว่าทำไปทำไมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำทำไม <laughs> ตายแล้ว คือแบ่งให้มันเป็นสัดส่วนแล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้เราก็จะไม่ใช้งานมันนั่นเองนะฮะ เราก็จะอุดเอาไว้เลยนะ อุดไว้แบบนี้เลยนั่นเอง โอเค แล้วก็อุดไปนะฮะ ไม่แน่ใจอะจำไม่ได้ คือเราใช้รูปแบบนี้มานานแล้วอะคือจำไม่ได้เหมือนกันจริงๆอะว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้อะลืมไปแล้วอะก็คือสร้างตามที่เคยสร้างนั่นแหละนะ ก็เมื่อกี้ก็คือแว็บไปที่ World ของ Hardcore มาไปลอก World Hardcore มานั่นแหละนะฮะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบ easy กับชีวิตดีนะ ก็แค่คุณไปก๊อปมาแค่นั้นเองง่ายๆ easy ชีวิตเหลือเกินนะ จริงๆเราไม่ต้องขุด 4 อันก็ได้ปะเราขุดแค่อันเดียวเนาะใช่ปะ เราจะขุด 4 อันทำไมให้มันเปลืองที่ขุดอะ เราทำทำไมอะ เอาอีกแล้วทำตัวแปลกๆอีกแล้ว เนี่ยเราก็แค่ขุดอันนี้ออกแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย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 อ่ะแค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วเมื่อกี้เราขุดตั้ง4อันทำไมอ่ะแปลก หนูว่าเขาแปลก ประมาณนั้นนะฮะอ่ะทีนี้เราได้หลังคามาแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่หลังคา เราได้องค์ประกอบโครงรางมาแล้วนั่นเองนะ ทีนี้เนาะโอเค เราต่อมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำแพงนิดนึงนะครับเป็น wall นิดนึงนะวอลเปเปอร์อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่ ไม่ใช่สิ wallpaper มาจากไหน ไม่ได้ ไม่ได้ นะ โอเคนะ เราก็จะต่อออกมาแบบนี้เนาะ ทำให้มันเป็นแบบ wall อะไรอย่างงี้นะฮะคางคกไม่ใช่ โอ้ย พูดอะไรก็ไม่รู้นะ คางคกขึ้น wall ไอติมนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เริ่มเครียดแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ฝั่งด้านนี้นะฮะก็จะทำลักษณะ something like คล้ายๆกันเลยนะ ก็คือเราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ trap door นะ trap door มาวางตลอดเลยนั่นเองนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยเนาะ ตรงนี้เราไม่ใช้นะฮะ เราวางแบบนี้ไป โอเค เรียบร้อยนะฮะ เพื่ออะไร เพื่อให้มันมีพื้นที่ในการตกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ เวลามันเดินมาแบบ ไอ้ ไอ้น่ากลัวจังเลย แล้วก็ตกไปแหวกตายเลย อะไรอย่างงี้นั่นเองนะ เราก็จะทำในลักษณะประมาณนั้นเนาะ โอเคนะฮะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราใช้รูกว้างๆนะจากว่าซีซั่น hardcore เนี่ยมันผิดพลาดมาแล้วนะฮะ มันแคบไปนะ รอบนี้ก็เลยดีไซน์ออกมาใหม่เลยนั่นเองนะ ไม่ใช่ดีไซน์ใหม่อ่ะ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ เอาความผิดพลาดมาเรียนรู้ พูดให้มันดูดีหน่อยใช่ไหม หรือเปล่า มันดูดีป่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดูดีหรือเปล่า โอเคนะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะสำหรับ step นี้นะ ก็แค่คุณก็แค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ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 อะไรอย่างงี้นั่นเองเนาะ โอเค ซึ่งเราก็สามารถใช้คาถาวิเศษของเราในการสร้างได้นะ easy easy กับชีวิต เห็นว่าฟาร์มก็จะดูสวยงามขึ้น ดูเป็นรูปเป็นรางอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งขั้นต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อใน EP หน้านั่นเองนะฮะสำหรับ EP ในวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองนะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเนาะ รู้สึกจะตรงกับช่วงวันเด็กพอดีนั่นเองนะ อ่ะ เราก็จะกลับไปเป็นเด็กกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ โอ้ยตกเหมือน creeper เลยฮ่า creeper เป็นอะไรไม่รู้นะวันนี้ สงสัยน่าจะนอนน้อยจนเบลอนะ เพี้ยนไปแล้ว